สวัสดีค่ะ ศิรินาถ สุมหิรันนะคะ มาจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เป็นครูมาแล้ว สิบเก้า ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพ็ญนภา ดวงแก้วนะคะ ชื่อชื่อเล่นชื่อครูนุชค่ะ สอนอยู่โรงเรียนพิชัยรัตนาคารจังหวัดระนองค่ะ ก็ปัจจุบันก็เป็นครูมาแล้ว สิบ ปีค่ะ สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
สำหรับบริบทของโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณชายแดนนะคะ ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา นักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจะมาจาก สาม อำเภอค่ะ ก็คืออำเภอประโคนชัย อำเภอบ้านกวด แล้วก็พระพลาชัย บริบทของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนที่ผู้ปกครองทำงานทั้งในพื้นที่ แล้วก็ผู้ปกครองทำงานนอกพื้นที่นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วของประโคนชัยพิทยาคมเนี่ยก็คือนักเรียนจะอาศัยอยู่กับญาติหรือว่าตายายนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยก็จะไปทำงานนอกพื้นที่ มุมมองของตัวเองในการในการมองนะคะว่าเราเป็นครูแบบไหนก็คือจะมีความสนใจค่ะเกี่ยวกับข้องกับเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็การจัดการเรียนรู้ในสมัยใหม่นะคะ ซึ่งในการที่เราสนใจในด้านนี้ค่ะ เราจะพยายามใส่ใจนักเรียนค่ะโดยที่ในเวลาที่เราสอนเนี่ยเราก็จะไม่ใช่ครูที่ดุนะคะ ก็จะเป็นคุณครูที่ใจดี แล้วก็จะสนับสนุนให้นักเรียนเขาพัฒนาตนเองนะคะ ในด้านเทคโนโลยี แล้วก็การจัดการเรียนรู้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เสริมเข้าไปนะคะ ทั้งในรูปแบบเกม ทั้งในรูปแบบกิจกรรม จะเน้นที่กระบวนการจัดกิจกรรมที่เป็นกระบวนการกลุ่มค่ะ
แล้วก็จังหวัดระนองเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดที่ติดชายแดนกับประเทศพม่า ไอ้ตรงเนี้ยค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลาย เพราะว่าเด็กที่มาเรียนที่โรงเรียนพิชัยรัตนาคารเนี่ยโรงเรียนตั้งอยู่ในอำเภอเมืองถูกไหมคะแต่ว่าจังหวัดระนองเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กจากหลากหลายอำเภอก็จะมาเรียนในโรงเรียนพิชัยรัตนาคารด้วย รวมไปถึงแล้วก็จะมีนักเรียนนะคะที่เขามีสัญชาติพม่ามาเรียนด้วยไอ้ตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมที่แบบแตกแตกต่างหลากหลายกันได้ค่ะ ก็คิดว่าเป็นครูที่ใจดีค่ะ แต่ว่าเด็กๆบอกว่าน่าดุแต่จริงๆแล้วใจดี <laughs> ค่ะ
ต้องต้องขอเอ่อเกริ่นย้อนไปก่อนนะคะ ซึ่งตอนแรกในโครงการเนี่ยรับคุณครูอายุไม่เกิน สี่สิบ ปีใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จริงๆคือคือเราติดตามเพจของอักษรมาโดยตลอดค่ะ เวลาอบรมก็คือจะเข้าร่วมอบรมเรื่อยๆนะคะ ก็พอเห็นช่วงแรกที่จำกัดอายุ สี่สิบ ปีนี่ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน เพราะว่าอายุเกิน สี่สิบ ปีไปนิดนึงนะคะ ก็จากนั้นรู้สึกว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งทางทาง ทางโครงการเนี่ยค่ะมีการขยายอายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปี ก็ถือว่าคือใจชื้นนะคะ ดีใจมากที่ที่ให้โอกาสคนที่อายุเกิน สี่สิบ ไปนิดนึงเช่นเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความพยายามค่ะที่ที่จะนำเสนองานให้ออกมาในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งงานที่นำเสนอนะตอนนั้นก็จะทำออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอประกอบประกอบภาพแล้วก็ประกอบวิดีโอซ้อนข้างในคลิปอีกทีนึงนะคะ คือคือมีความมุ่งมั่นนะคะว่าอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ให้ได้ วันที่ประกาศผลถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นช่วงช่วงเช้าเลยค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ประกาศ ซึ่งพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเปิดเปิดโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเนี่ย ก็คือเลื่อนดูเลยค่ะ ปรากฏว่าก็เจอชื่อตนเองเป็นลำดับที่ ยี่สิบห้า ก็คือดีใจมากค่ะ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งแต่แรก ก็ยังไงไม่ว่าจะติดงานหรือติดอะไร <laughs> คือช่วงเวลานี้ต้องมาให้ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ดีใจค่ะ ตอนนั้นก็น่าจะเหมือนที่พี่เหมียวบอกตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ก็คือพอรู้ก็คือดีใจเลย เพราะว่าตอนแรกอะค่ะที่ทางบริษัทอักษรเจริญทัศน์ใช่ไหมคะ รับสมัครเนี่ยก็เข้าไปดูตัวโครงการก่อน ไปดูวัตถุประสงค์ก่อน แล้วก็คิดว่าตรงเนี้ยมันยังเป็นสิ่งที่เราอะอยากเรียนรู้เพิ่มเติม เราอาจจะแบบไม่ได้พร้อมซะทีเดียวหรือไม่ได้เก่งทางด้านเทคโนโลยีขนาดนั้น แต่ว่าพอพอพอไปได้ค่ะ ก็เลยคิดว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นหนึ่งใน สามสิบ คนได้มาเข้าร่วมโครงการดีๆค่ะ ของอักษรเจริญทัศน์ค่ะ
ทุกๆช็อตเนี่ยเขามีความร้อยเรียงกันนะคะ ประสานกันในทุกๆจุด ซึ่งในแต่ละ section น่ะมีความสำคัญเท่าๆกันค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงณวันนี้คิดว่าทุกอย่างสำคัญแล้วก็จำเป็นหมด แล้วก็ชอบในทุกๆ section ที่ที่ได้เรียนรู้นะคะ
ค่ะ ก็เห็นด้วยกับครูเหมียวค่ะ ก็คืออาจารย์แต่ละท่านเนี่ย ถ้าเราตั้งใจฟังดีๆแบบที่พี่เหมียวบอกก็คือร้อยเรียงเรื่องราวกันมาหมดเลย แต่ว่าถ้าจะประทับใจใช่ไหมคะ ก็จะเป็นของอาจารย์จินตวีวันนี้ก็คือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันเยอะมันหลากหลายมาก แต่ว่าอาจารย์สามารถแบบสรุปขมวดให้เราเข้าใจได้ง่ายค่ะ แล้วก็เราก็จะนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ด้วย คือมันเยอะมันหลากหลายมาก แต่ว่าทำให้เราเห็นภาพเข้าใจได้ง่ายค่ะ
โครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ ในการที่จะพัฒนานะคะ พัฒนาสมรรถนะนักเรียนนะคะ โดยที่ผ่านทางคุณครูผู้สนใจด้านเทคโนโลยี ซึ่งอักษรเนี่ยค่ะเป็นแหล่งนะคะ แหล่งเรียนรู้ที่ดีมากๆเลย ฉะนั้นการที่เราได้เข้ามาร่วมโครงการแล้วเราก็ได้เรียนรู้ถึงสื่อต่างๆที่อักษรจัดให้ค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยการเพิ่มพูนประสบการณ์ในด้านเทคโนโลยีจะเป็นไปได้ในในในทางที่ที่ที่ถูกที่ถูกทางสำหรับยุคปัจจุบันนี้ค่ะ ก็อักษรทำโครงการนี้มาก็ดีมากๆสำหรับครูนะคะ แล้วก็จะมีโครงการในปีถัดๆไปอีกใช่ไหมคะ จะได้พัฒนาคุณครูในในในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณบริษัทอักษรเจริญทัศน์ค่ะ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยค่ะ เพราะว่า ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นตรงที่รู้สึกว่ามีความใส่ใจผู้เข้าอบรมค่ะ คอยดูแล คอยส่งงานให้ แล้วก็ดูแลทุกเรื่องเลย เรื่องที่พักที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ที่เราได้มาเรียนรู้ที่นี่ มาเติมเต็มสิ่งที่เราขาด แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่เราได้รับจากอักษรเจริญทัศน์เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ทันสมัยด้วยใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถนำไปใช้ได้ในห้องเรียนจริงๆด้วย จริงๆก็ไม่รู้จะพูดคำขอบคุณกี่ครั้ง แต่ว่ารู้สึกว่าโชคดีจริงๆค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมอบรมในครั้งนี้ แล้วก็อยากจะให้อักษรเจริญทัศน์นะคะ จัดต่อๆไปเลยค่ะ ทุกๆปีเลยค่ะ